สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท็อปในรายการองค์เทพเสริมดวง
องค์เทพเสริมดวง วันนี้เราก็มาแนะนำองค์รัชกาลที่ห้านะ ซึ่งเกี่ยวกับด้านค้าขาย แล้วก็งานรับราชการ อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับนะ เพราะสมัยผมเด็กๆเนี่ย เออผมเชื่ออย่างหนึ่งอภินิหารขององค์รัชกาลที่ห้าเนี่ย เกี่ยวกับงานเสริมดวงงานราชการนะ แล้วว่าการที่แบบว่าเออรับราชการหรือว่าความ
อาจารย์ท็อปมีประสบการณ์โดยตรงเลยนะ
อืมนะ คือสมัยนั้นน่ะ ผมไปสมัครงานนะที่การรถไฟนะ ตอนนั้นน่ะมันนานแล้วแหละ หลายปีแล้วตั้งแต่อายุยี่สิบต้นๆ แล้วปรากฏว่า ไม่มีเส้นนะ ผมไม่มีเส้น สมัยนั้นผมไม่มีเส้นเลยจริงๆ แล้วอยู่ดีๆเนี่ย ผมไปสอบเนี่ย ผมไปไหว้ท่านในในวัดเบญจมบพิตรผมจำได้เลยไปไหว้ท่านในวัดเบญจมบพิตร
โรงเรียนหรือวัดนะ
วัดสิ มันจะเป็นโรงเรียนได้ยังไง โรงเรียนมันอยู่ด้านหลัง
อ้าวก็ก็ก็วัดก็ต้องมีโรงเรียนไง
อยู่ด้านหลัง โรงเรียนอยู่ด้านหลัง แต่ข้างหน้าจะเป็นศาลาทั้งหมด ศาลาแล้วเป็นรูปท่านยืน เอาพูดตรงๆเลยนะ แล้วก็ หลายครั้งเนี่ย ผมจะเล่าให้ฟังอย่างหนึ่งวันนี้เราก็มาแนะนำองค์รัชกาลที่ห้า ตอนนั้นน่ะ ผมไปไหว้อยู่ เป็นศาลาอยู่ตรงด้านหน้าวัด เป็นศาลานะ อยู่ตรงด้านหน้าวัด อยู่ตรงฝั่งขวามือนะ เป็นศาลานะเท่าที่ผมไปไปไหว้อะคือตอนนั้นอ่ะ ผมจำได้ผมเป็นเด็กแล้วผมไปเล่นแถวนั้นนะ เอ่อแม่ไปทำงานแถวนั้นนั่นแหละ แล้วเลยไปเล่น พอเล่นเสร็จเนี่ย ก็เหมือนกับว่าตัวเราเนี่ยได้คุกคีกับรูปปั้น อืม นะ อืม ผมก็เลยเลยตอบได้ว่าข้อมูลคุกคีเกี่ยวกับรูปปั้นในตอนนั้นน่ะ คือผมเห็นรูปปั้นท่านน่ะครั้งแรกอะผมยังไม่เข้าใจ ผมผมยังไม่เข้าใจนะ
นะ
ผมเห็นรูปปั้นท่านครั้งแรกอะผมยังไม่เข้าใจแต่ที่ผมเข้าใจก็คือว่าคนมาไหว้เยอะตอนนั้นน่ะ แต่ผมไม่รู้ว่าไหว้ไหว้อะไรไหว้แบบไหนกันนะ มาครับนะเดี๋ยวผม
แล้วมีมีคน <coughs> มีคนบอกอาจารย์ท็อปเหรอหรือว่าไง
ไม่มีใครบอกแต่เห็นไงเห็นทุกวัน คือเราสังเกตทุกวันอ่ะ มีคนมาไหว้รูปปั้นท่านทุกวันทุกวัน เราก็แปลกใจ แล้วเราได้ยินคนพูดกันว่าขออะไรก็ได้นะ ขออะไรก็ได้นะ ตอนนั้นเรา
เฮ้ย
อะไร
แชร์ไปเพียบเลยอ่ะ
อืม เดี๋ยวดูกันนะ มีคนมาถามนู่นถามนี่ ตามเพจอยู่ดีๆก็กระเด็นขึ้นมา เอาแล้วนะ ก็
ค่ะ อ่ะแค่เนี้ยแหละ
ก็ ผมก็เห็นว่าเออพี่พี่มาขออะไรอ่ะบอกว่าผมจะไปรับราชการนะผมจะไปรับราชการแล้วก็เลย เลยเหมือนกับว่ามาขอท่านปรากฏว่าพี่คนนั้นน่ะเขาบอกว่าเอาแล้วพี่จะไปสอบเป็นอะไรเขาบอกว่าพี่จะไปสอบเป็นทหาร เสร็จแล้วผมเจอแกอีกทีหนึ่งตอนที่แกมาไหว้ แกเป็นทหาร นะเป็นทหารยศสิบตรีมั้งตอนนั้นน่ะตอนแรกอะเห็นแกเข้ามาไหว้เสร็จแล้วผมก็ถามแก ถามว่าพี่ ได้จริงเหรอบอกได้จริงบอกงี้พี่ไม่มีเส้นนะแกพูดอย่างงี้บอกแล้วพี่ไปสอบอะไรมามั่งอะ พี่สอบพิมพ์ดีดกับชวเล่ผ่านเว้ยบอกงี้
อืม
แกเล่าให้ผมฟังเรื่องจริง
สมัยก่อนจะมีชวเลขนะคะเรียนใน
อืมอืมเข้ามา
หลักสูตรโรงเรียน
นี่เข้ามาตอนนี้เลยนะอืม อืม
อืม
อืม นะ <coughs> ก็นั่นแหละผมผมผมก็เจอนะเจอแกแล้วผมก็ไม่รู้หรอกแต่แกเล่าให้ฟังเฉยๆแล้วแกสอบได้จริงๆแกบอกว่าพี่อ่ะไม่มีเส้นนะบอกงี้ไม่มีเส้นจริงๆตอนที่ไปสอบอ่ะพี่ยังโคตรเครียดเลยบอกงี้
อืม อ่ะ
อืม
แล้วยังไงคะอาจารย์ท็อปแล้วแล้วอาจารย์ท็อปทำยังไงต่อ
ก็ตอนนั้นเราเด็กเราได้ยินชื่อเสียงล่ำลือของท่านจนผมโตแล้วอะประมาณยี่ยี่สิบ ช่วงช่วงที่แบบประมาณว่า จบมปลายแล้วอะแล้วปรากฏว่าไปจะไปสอบเห็นเขาเปิดเปิดสอบ เปิดสอบการรถไฟ กับเอ่อโรงพยาบาลกลาง ไอเราก็ลองไปสมัครดู ปรากฏว่าเอ่อโรงพยาบาลกลางเนี่ยสี่เดือนเขาจะเรียกแต่การรถไฟเนี่ยสอบได้สองอาทิตย์เรียกเลยพอเรียกผมก็เลยไปเข้าเลยการรถไฟตอนนั้นสอบตำแหน่งลูกจ้างทั่วไปลูกจ้างชั่วคราวรายวันเฉพาะงานบอกว่าแล้วจะบรรจุเมื่อไหร่บอกอีกสิบสามปีข้างหน้าพวกเจ้าทุกคนจะได้บรรจุ
เขาพูดเลยเหรอ
เออเพราะว่าตอนนี้ตำแหน่งมันเต็มแกพูดอย่างนี้
อ๋อ
ผมก็นั่งนั่งคิดในใจเอ๊ะตอนนั้นผมว่าเอ้ยทำไมลูกจ้างทำนานแท้อะไรเงี้ย <laughs> คิดในใจแต่ก็เออสอบได้นะผมจำได้ว่า มาสอบเป็นคนที่สิบเจ็ดนะเอ่อจากจำนวนแบบแบบเกือบพันน่ะยังงงอยู่เลยตอนนั้นน่ะแล้วสอบได้เป็นคนที่สิบเจ็ด
อืม
เอองงอ่ะคือมา
ก็คือประมาณว่า โอ้โหลำดับนี่ลำดับต้นๆเลยเสียอาจารย์ท็อป
ไม่รู้มายังไงเหมือนกันคะแนนเขาบอกว่า
อ๋ออาจารย์ท็อปอ่านหนังสือเยอะดิใช่ปะ
อ่านหนังสืออ่านหนังสือไม่พอตอนสอบสัมภาษณ์ด้วยโอ้โหแบบ
ส่วนสัมภาษณ์เขาถามอะไรบ้างคะจำได้ไหม
เขาก็ถามถามว่าทำงานอะไรมา เออเจ้าทำงานอะไรมานี่
อืมอืม
<laughs> เจ้าทำงานอะไรมา
อ่า
แล้วก็ตอบว่า ก็เคยทำงานการโรงแรมอะไรก็ว่าไปเพราะว่ามันเหมือนกับสัมภาษณ์แบบออกงานงานมันออกแนวโรงแรม เราก็ลองพูดดูก็ลองพูดดูสุดท้ายก็เข้าเป้านะ
อืม
ก็สอบผ่านตอนนั้นก็ยังคิดในใจเลย เออเราไปเราจะไปอยู่แผนกต้อนรับนะต้อนรับ เออเราก็นั่งคิดในใจแต่เพื่อนทุกวันนี้ที่อยู่แผนกเดียวกันก็ไปเป็นเสมียนหมดละเป็นเสมียนประจำตามสถานีจนหมดละคือลงไปเป็นแบบพนักงานขายตั๋วนะ
อืม
ก็ยังนั่งคิดคิดอยู่เลยว่าเอ๊ะ เอเราสอบนะแล้วก็มีมีคนแบบว่ามีนายมีนายนะโอ้โหแบบดาวขึ้นเต็มบ่าเลยมีมงกุฎครอบแบบโอ้โหเดินมา
แต่แต่ได้ข่าวว่าถ้าเกิดไม่มีเส้นนี่เขาจะไม่รับไม่ใช่เหรอคะ
ไม่รับไม่รับก็งงก็งงเหมือนกัน
ใช่แล้วอาจารย์เขาก็ไปได้เส้นโดยบังเอิญนะอาจารย์ท็อปเล่าให้ฟัง
ก็ไปได้บ่ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เพราะว่าอาจารย์เขาไปไหว้
ไป
องค์นี้ที่ไหนนะคะ
ไปไหว้รูปท่าน
รัชกาลที่เก้าไอ้ยรัชกาลที่ห้านะคะ
ไหว้วัดเบญแต่ไปไหว้อีกทีหนึ่งคือไปไหว้รูปหน้าตรง หัวลำโพงอะนะจะมีรูปท่านสามรูปใหญ่ๆอยู่ เราก็ท่องนะพระสยามินโทวโรยติพุทธสังมิอิติระหังสัสพายังวรังพุทโธนโมพุทธายะพระสยามินโทวโรยติพุทธสังมิอิติอรหังสัสพายังวรังพุทโธนโมพุทธายะตอนนั้นยังนั่งคิดในใจเลยว่า
อืม
ปาฏิหาริย์ในโลกนี้มันมีจริงหรือเปล่าวะ <laughs> คิดในใจนะคือตอนนั้นนะคิดอยู่ในใจสักพักหนึ่งเจอพี่คนไหนไม่โผล่มาเฉยเลย
มันก็ถือว่าเป็นความสำเร็จอีกอย่างหนึ่งของอาจารย์ท็อปไงในชีวิตการงาน
เออ ไอ้น้อง ไม่มีคนมาค้ำประกันเองเหรอเอ๊ะแกรู้ได้ไงวะเห็นเรายืนอยู่ตรงนี้
เออ อ่า ใช่
สักพักหนึ่งแกพูดว่าไปไปกับพี่พี่ก็บอกพี่ค้ำประกันได้อีกคนค้ำประกันได้สามคนตอนเนี้ย มีเองเป็นคนที่สอง <laughs> บอกเองคนที่สอง เขาบอกให้ข้ามาค้ำประกันบอกงี้ใครบอก
ใครบอก
ใครบอก
เออ
ก็ไม่รู้แกเมา
อ๋อ
<laughs> รู้แต่ว่าอาการแกเมาเมาเราก็เลยไม่รู้ว่าแกยังไงก็รู้แต่ว่าตอนนั้นไปสมัครงานแล้วก็เจอแกโดยบังเอิญ
อ่าแล้วยังไงคะเขาขออะไรเป็นสิ่งตอบแทน
อันนั้นอันนั้นว่ากันทีหลังอันนั้นไปว่ากันทีหลังแต่ก็เออนะนะได้ก่อนได้ก่อนก็ว่ากันไปแล้วไปเจอแกแล้วแกก็
อืม มีเส้นโดยบังเอิญนะคะ
เออแกมานั่งอยู่แกแกบอกว่าเนี่ยพี่อ่ะมานั่งอยู่เขาบอกให้พี่มาค้ำประกันเองบอกงี้พี่บอกว่าพี่ก็ไม่รู้บอกงี้เดินมาถามเองก็ถูกคนพอดีบอกงี้เออนะอันนี้เรื่องจริงนะอันนี้เรื่องจริงเพราะฉะนั้นอภินิหารรัชกาลที่ห้าเนี่ย ผมเชื่อสองครั้งอ่ะจังๆเลยคืออะไรรู้ไหมไปสมัครนะไปสมัครเอา อะไรใบอะไรไปวางไว้ตรงแทบเท้านิดหนึ่งแล้วก็ใส่เข้าไปในซองเสร็จแล้วไปยื่นใบสมัครพอยื่นใบสมัครเสร็จแล้วพักหนึ่ง รอบที่สองไม่มีเส้นไม่มีพวกอยู่ดีๆเจอพวกเจอเส้นบังเอิญพวกเมาด้วย <laughs> พวกเมาบอก ระดับอะไรพี่บอกพี่อยู่ระดับสามเอาไปเอาแกก็เอาเอาบัตรแกมาบอกเอามาค้ำประกันแปะปะแกวางไปพักหนึ่งค้ำประกันบอกพี่เขาก็บอกว่า พี่ระดับอะไรระดับสามบอกโอ้ยระดับหนึ่งยังยากเลยบอกงี้ <laughs> ระดับสามบอกอยู่มากี่ปีแล้ว แกบอกอีกไม่เกินสองปีพี่ก็จะเกษียณไปแล้วบอกงี้นี่พี่อยู่หอประแจงนี่นะบอกงี้เออบอกเดิน <laughs> พี่เดินมาจากหอประแจงเดินหาเรากินมาจากหอประแจงไม่เจอเจอเองแทนบอกงี้ งงงงมาก
อ่ะ
งงมากแต่
<coughs> คืออันนี้อาจารย์ครับเล่าเล่าประมาณว่าจบยังฮะ
จบเลย
จบจบเลยได้ได้เลยใช่ไหม
ใช่ได้เลยก็ได้ตรงนั้นเลย ก็ <coughs> พอพอเขาค้ำเสร็จบอกว่าเขาก็บอกว่าแล้วเขาบอกว่าเอ้า
เป็นยังไงเอ่ย
เดี๋ยวเอาใบวันรายงานตัวมาด้วยเขาก็เอาใบวันรายงานพอตอนที่พี่เขาเซ็นอะไรเสร็จใช่ไหมเขาก็เอากระดาษมาให้กระดาษวันรายงานตัวมามาเราเรามาผัดหนึ่งไอ้เรามาผัดหนึ่งเพราะมันมีทั้งหมดสามผัด ผัดแรกมายี่สิบคนผัดสองมายี่สิบคนผัดสามมาประมาณเจ็ดคน ก็เราก็เข้าบอกว่าเอาผัดแรกมาเลยยี่สิบคนก็ไปผัดแรกเลย
อืม
ผัดแรกก็ไปไปทดสอบงานเก้าวันนะเก้าวันสามรอบพอผ่านเก้าวันเสร็จไอ้นี่เลย ไปเอาเครื่องแบบมาลงเลยลงงานไปเลยเออเครื่องแบบมาทดสอบเก้าวันนะไปสามรอบไปกลับสามรอบก่อนไปกลับสามรอบพอไปกลับสามรอบผ่านเก้าวันไปเสร็จแล้วไปไปเอาเครื่องแบบมาเลยไปพวกนี้อืมก็ผ่านเลย
สอบอะไรสอบ <coughs>
ก็ ปูที่นอนปลอกหมอนกี่นาทีนาทีนาทีแล้วก็ ดูแลไฟดูแลระบบ เปิดแอร์เปิดอะไรเปิดเครื่องยนต์นะดูแลตู้สี่สิบเท่าไหร่ว่าสี่มันสี่สิบสองมันสี่สิบสองสี่สิบสี่ที่นั่งเออเงี้ยก็ดูแลไปก็มีกุญแจก็ไปไปเขาบอกให้ไปไปทำกุญแจมาแล้วก็ให้ไปซื้อกางเกงสีน้ำเงินเสื้อขาว มาแล้วไปเอาเข็มมาเข็มมาติด แล้วก็ไปทำป้ายมาเออก็บอกเดี๋ยวสามรอบไปชื่ออีกสามรอบบอกอีกสามรอบเขาบอกว่ารอบหนึ่งรอบหนึ่งรอบหนึ่งเขาบอกให้เขาบอกว่าให้ทดสอบงานสามรอบพอทดสอบงานสามรอบผ่านไปเลยคือขึ้นรถไปเลยเขาก็จับขึ้นรถไปเลยแล้วเขาก็เอาชื่อเนี่ยไปส่งข้างในแล้วก็ทำเป็น
ไปชื่อ อืม
list เงินเดือนออกมาแค่นั้นแหละง่ายสุด
อืมอันนี้อันนี้คือโอจะเล่าบ้างไงเรื่องของเรื่อง
อ่าอ่ามามา
คือก็โอโออันนี้เคยได้ยินมาเขาเล่าต่อกันมานะ
อืม
คือตอนนั้นโอเป็นเด็กนะ
อืม
ก็เรียนอยู่โรงเรียนสตรีนนท์เนี่ยแหละค่ะ
อืม
แล้วตรงที่บ้านโอ้เนี่ยคือบางกรวยใช่ไหมที่ที่เนี่ยที่สำนักอาจารย์โอ้เนี่ยค่ะอยู่ตอนนั้นอ่ะ
อืม อืม อืมอืมอืม
ก็คือยังเป็นบ้านที่อยู่กัน นะแล้วก็เป็นครอบครัว
อืม เออ
คราวเนี้ยโอ้ต้องนั่งรถอ่ะ
อืม
ข้ามสะพานพระรามพระรามหก
อืม
นะเมื่อก่อนจะเป็นพระรามหกนะเรียนสตรีนนท์อ่ะ
อืม
ข้ามสะพานพระรามหกทุกวันก็คือข้ามไปขาไปแล้วข้ามกลับขากลับคือนั่งรถข้ามนะแต่คราวเนี้ยเพื่อนอ่ะที่นั่งด้วยกันเนี่ยนั่งรถไปด้วยกันเนี่ยเขาเล่ากันว่าเนี่ยสะพานพระรามหกเนี่ยมีปาฏิหาริย์อยู่
อืม
ว่าเหมือนกับว่าเอ่อช่วงสงครามโลกอ่ะ
อืม
มันมันปล่อยระเบิดลงมา แล้วเหมือนกับว่าพอมันร่วงลงมาเนี่ยเหมือนมีใครผลัก ผลักอะ
อืม
จากที่ว่าลงมาตรงๆเนี่ยเหมือนมีใครผลักให้พ้นพ้นสะพานอะไม่ให้สะพานโดนระเบิดอะ
ไม่ให้สะพานพังว่างั้นเออ
ใช่ไม่ให้สะพานโดนระเบิดเป็นสะพานพระรามหกนะคะเมื่อก่อนนี้แต่ตอนนี้ใช้ไม่ได้แล้วเหลือแต่เพียงสะพานแล้วก็เป็นทางรถไฟ
อืมอืม อืม
เราใช้เป็นทางรถไฟแทน
อืม
แต่ตอนนี้กลายเป็นว่าข้ามสะพานพระรามเจ็ดแทนนะคะ
อืม
อืมอันนี้คือเรื่องเล่าเล่าให้ฟังว่าเขาเล่ากันมาว่า คือคือตอนเนี้ยก็คือสะพานพระรามหกไม่ได้ใช้แล้วเพราะว่าสะพานพระรามหกเก่าแก่มากแล้วนะคะ
อืม
อืม ก็อาจจะทรุดตัวลงไปนะคะถ้าเกิดว่าใช้ใช้งานไปเนี่ยก็อาจจะอันตรายได้นะคะเพราะว่าสะพานอาจจะล้มลงมาแต่ว่าคือเขาก็คงให้สะพานอยู่ในสภาพดีนะคะแล้วก็เป็นทางรถไฟแทน ก็จริงๆไม่แทนหรอก เพราะว่าตอนที่ใช้สะพานพระรามหกอยู่ตอนนั้นน่ะเด็กๆอ่ะเรียนสตรีนนท์น่ะตอนนั้นน่ะเรียนมต้นนะคะ ก็ยังมีสะพานที่เป็นรถไฟคู่กับสะพานที่เป็นรถยนต์น่ะ
อืม
คู่กัน แต่แต่ตอนนั้นเรารู้สึกได้ว่าโอ้โหรถเมล์ที่เรานั่งไปเนี่ยทุกวันเนี่ย สะพานเหมือนก็สั่นๆนะ
อืม
เออเขาก็เลยเหมือนกับว่าปิดการใช้งานแล้วให้มาใช้สะพานพระรามเจ็ดแทนนะคะ
อืม
เออเนี่ยเราจะเล่าให้ฟังเนี่ย ก็คือเรื่องประหลาดว่า
อืม
จะโดนระเบิดก็ไม่โดนเหมือนมีใครปัดไปเขาเชื่อว่าเป็นรัชกาลที่ห้า
อืม อืม
นะคะ
ด้วยบารมีนะครับรัชกาลที่ห้าเนี่ยท่านฝึกบารมีมาเยอะแล้วบารมีท่านก็มีมากผมจึงเชื่อมากเลยเพราะว่ามันเป็นประสบการณ์กับผมมาสองครั้งชัดๆเลยอะแล้วผมเชื่ออย่างหนึ่งตอนเด็กๆกับผมได้ยินตาผมอะสวดสวดคาถาพระสยามินโทวโรติพุทธสังมิอิติอรหังสัสสภายังวรังพุทโธนะโมพุทธายะพระสยามินโทวโรติพุทธสังมิอิติอรหังสัสสภายังวรังพุทโธนะโมพุทธายะพระสยามินโทวโรติพุทธสังมิอิติอรหังสัสสภายังวรังพุทโธนะโมพุทธายะ
อืม
ตอนนั้นผมก็ไม่เข้าใจหรอกว่าทำไมถึงได้มีการบูชารัชกาลที่ห้าแต่ว่าผมเข้าใจว่ารัชกาลที่ห้าเนี่ย อืมพอมาเรียนเกี่ยวกับเอ่อ มหาอำนาจล่าเมืองขึ้นเนี่ย ก็เลยเข้าใจว่ารัชกาลที่ห้าเนี่ยท่านเป็นผู้ปกป้องคุ้มครองทำให้ไทยเนี่ยไม่ตกเป็นเมืองขึ้นแต่ก็ต้องเสียเขมรเสียลาวเสียอะไรไปโดยธรรมชาติอยู่แล้ว อันนั้นคือเขาต้องการฝรั่งเศสเขาต้องการของเขาแล้วภาคใต้ของไทยเราอาจจะต้องเสียให้อังกฤษอยู่แล้วโดยธรรมชาติเพราะฉะนั้นเอ่อท่านก็ไม่อยากเสียอ่าพูดตรงๆนะท่านก็ไม่ได้อยากเสียดินแดนไปแต่ว่าท่านก็ปกป้องทำให้ดินแดนไทยส่วนใหญ่เนี่ยไม่ตกไปอยู่ในรัฐอื่นหรือว่าตกอยู่อยู่ในใต้มหาอำนาจประเทศอื่นถือว่า
อืม
มีบารมีมากนะเพราะว่าท่านก็รู้จักกับเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะสมัยที่ท่านไปเยือนยุโรปเนี่ย กษัตริย์ในแถบเอ่อเอเชียทั้งหมดเนี่ยก็ยังไม่มีใครนะครับนะไปเยือนในแถบยุโรปนอกจากองค์รัชกาลที่ห้าอันนี้เรื่องจริงนะในสมัยนั้น
แล้วท่านเหมือนกับว่ามีสติปัญญาเฉลียวฉลาดแล้วก็แบบรอบคอบมากนะคะในการคิดจะวางแผนทำอะไรให้ให้เมืองไทยได้รอดพ้นจากการถูกเขาเรียกว่าอะไรเป็นเมืองขึ้นน่ะ
ถูกยึด นะยึดเป็นเมืองขึ้น
อืม
คือมันเหมือนกับไทยเป็นแนวกันชนอ่ะอีกฝั่งหนึ่งเป็นฝรั่งเศสลาวเขมรนะลาวเขมรเวียดนามเป็นฝรั่งเศสส่วนอังกฤษเนี่ยก็คือคือพม่า ส่วนข้างใต้นี่ก็เป็นอังกฤษเหมือนกันตั้งแต่ตั้งแต่มาเลเซียลงไปก็เป็นเป็นส่วนอังกฤษยึดครองแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วท่านก็ปกป้องไม่ให้ประเทศไทยเนี่ยพูดตรงๆเลยนะประเทศไทยประมาณสัก
อืม
เนื้อที่ทั้งหมดเลยท่านก็ไม่ไม่เสียให้โดยตรงนะ
เหมือนแบบสสละแขนสละขาท่านว่านะ
สละบางส่วนสละบางส่วนให้
อืมบางส่วนที่แบบว่าอ่ะอันนี้ตัดไปได้อยากเขาอยากได้ก็ให้เขาไปแต่หลักๆก็คือว่ายังเป็นประเทศไทยที่ยังคงอยู่ที่แบบว่าอ่ะอ่ะส่วนนี้อาจจะให้คนคนอ่ะประเทศนี้ไปส่วนนี้อาจจะให้ประเทศนั้นไปอะไรเงี้ย
อืม อืม เพราะเพราะฉะนั้น การสรรเสริญท่านเนี่ยผมคิดว่าเป็นสิ่งดีเป็นสิ่งเป็นสิ่งที่แสดงถึงมุทิตาเป็นสิ่งที่แสดงถึงความ
ค่ะ
เอ่อนอบน้อมต่อพระองค์ว่านะเรายังลึกๆนึกถึงในสิ่งเหล่านี้เพราะว่า คนไทยอ่ะถ้าไม่มีท่านในตอนนั้นอ่ะทาสก็เลิกไม่ได้เอาพูดตรงๆนะ
ค่ะ
ทาสก็เลิกไม่ได้แล้วอะไรอ่ะดินแดนก็จะเสียเอานะเพราะฉะนั้นท่านจึงเป็นผู้ที่ชาญฉลาดเป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลมองออกไปไกลมากถึงขั้นเดินทางเยือนยุโรปนะเยือนอังกฤษอืม
เนี่ยเนี่ย ของโอ้เนี่ยนะ
อืม
เรานิดนึงสมัยเรียนปวชเนี่ยค่ะเขาจะให้มีแบบ
อืม
เอ่อโอเรียนพาณิชย์เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีวิชาการขาย
อืม อืม
เขาให้ขาย สินค้าในแคตตาล็อก
อืม
เอ้ยเราก็เอ๊ะเรามาเปิดดู
อืม
เฮ้ย มีจี้รอห้าด้วยเป็นรูปหัวใจ
อืมอืม
น่ารักดีเราชอบ
อืม
แต่ก็ไม่รู้หรอกว่าบูชาท่านเราจะได้อะไรแต่ว่าเราเหมือนว่าเอาสั่งมาแล้วเราก็เอามาใส่
อืม
แล้วใส่ไปเรียนใส่ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยใส่กับสร้อยเงินนะคะ
อืม
ก็จะเป็นแคตตาล็อกสร้อยเงินอะไรแล้วเครื่องประดับเงินอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นจี้รูปหัวใจเป็นรูป เขาเรียกเขาเรียกรูปภาพท่าน
อืม
อ่าเขาเรียกอะไรนะ
อืม
พระบรมฉายาลักษณ์เล็กๆกันนะคะ
รูปท่านนะครับนะ
แล้วก็อ่าเป็นเป็น ครอบด้วยเงิน
อืม
นะเป็นรูปหัวใจคราวเนี้ย
อืม
ก็ใส่ทุกวันมีความรู้สึกว่าไอ้ช่วงนั้นน่ะทำไม เงินเราเยอะจังเลยอะค่าขนมเราเก็บได้เยอะแยะเลยเรามีเงินไปใช้จ่ายสบายเลยอะตอนนั้นอะ
อืม อืมอืม
คือไม่ใช่ว่าคุณพ่อคุณแม่ให้เยอะนะแต่เหมือนกับว่าเราเก็บเก็บเก็บไง
อืม
ใส่กระเป๋าไว้เราเราเราก็เก็บออมบ้างอะไรบ้างแต่ตอนนั้นอะโอ้โห คิดว่าในกระเป๋า นักเรียนเอ้ยในในกระเป๋าเงินของเด็กปวชคนหนึ่งอ่ะจะมีเงินได้สักประมาณเกือบห้าร้อยอ่ะพกไว้แล้วมันปีสาม สามห้าสามหกอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นอ่ะ
อืม
เออมันนานมากแล้วนะ
อืม อืมเอาละ
มีเงินใช้เยอะแยะมากมาย
นะ ก็สรุปว่าควรบูชาท่านนะติดต่อเช่าบูชาองค์นี้ได้ที่
นะคะ เออ
Facebook โอ้ สิริกรอภิรักษ์นะครับนะ
ค่ะ ก็ใช้ ในเรื่องของการหาลาภผลด้วยนะคะไหว้เพื่อ
บูชาท่านนะอืม
ธุรกิจ ไหว้บูชาท่านเพื่อธุรกิจการงานก็ได้ทำให้การเงินดีขึ้น
อืม
หรือว่าจะไปสอบสัมภาษณ์สอบเอ่อคัดเลือกอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะราชการ
หรือว่าต้องการเลื่อนตำแหน่งนะเลื่อนตำแหน่งเร็วก็เนี่ยได้นะ
แล้วท่านมีคดีความได้ไหมอาจารย์ท็อป
ได้หมดนะนี่ตามนี้ครับอ่ะไป
อืม อ่ะแล้ว
อืม
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ขอบพระคุณมากนะคะสนใจบูชาเครื่องรางของขลังเทวรูปเทพพรหมเทวดา
อืม
วัตถุมงคลติดต่อได้ในข้อความหรือ ไอ ดี ไลน์ค่ะ
ตามนี้ครับนะเอาละผมอาจารย์ท็อปไปแล้วนะครับนะสกอาจารย์โอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ